สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 902 เป็นทั้งเซียนกระบี่และมารหญิง หัวหน้าเผ่าโปรดพิจารณาใหม่ด้วยแม้ว่าคุณชายจะมีความผิดแต่ว่าโทษก็ไม่ถึงตาย มีคนกล่าวเตือน หัวหน้าเผ่าปล่อยคุณชายไปสักครั้ง คุณชายเองก็เพียงคิดถึงเผ่าผู้พิทักษ์ถึงได้ไปล่วงเกินเซียนกระบี่เฟยวี่ละ จากการเตือนของเจ้าคนหวังเผยเลี่ยก็ไม่ได้ลงมือไปและเก็บปราณเซียนกลับไป ขณะเดียวกันผู้อาวุโสในเผ่าผู้พิทักษ์บางส่วนก็รีบคุกเข่าลงหน้าหลิงเฟยวี่เพื่อร้องขอแทนหวังเจีย แววตาของหลิงเฟยวี่จ้องไปที่หวังเจียนั้นเต็มไปด้วยไอฆ่าฟันจากนั้นก็จึงมองไปที่หวังเผยเลี่ยแล้วกล่าวว่า หัวหน้าเผ่าหวังนี่คือครั้งสุดท้ายหากว่ามีครั้งหน้าอีกอย่าคิดว่าเปิ้นเซิงจะออมมืออีกนะ กล่าวจบหลิงเฟยวี่ก็ใช้ปราณเซียนสายหนึ่งม้วนเอาจางลั่วเฉินที่บาดเจ็บหนักขึ้นมาแล้วลอยออกไปจากเวทีออกไปจากที่นี่ สายฟ้ากลางอากาศไม่นานก็สลายไป ความคุกคามเซียนที่ครอบคลุมพื้นที่แถบนี้ไว้ก็ค่อยๆสลายไปทุกๆคนในที่นี้ในที่สุดก็ผ่อนลมหายใจออกมาได้ ในนั้นมีจำนวนไม่น้อยที่เสื้อคลุมทั้งล่างชุ่มไปด้วยเหงื่อขาทั้งสองอ่อนลงไปความกลัวอย่างนั้นพอที่จะทำให้พวกเขาไม่ลืมไปทั้งชีวิตได้เลย เหล่าครึ่งเซียนอ๋องเขตของฝ่ายการทหารต่างก็นิ่งเงียบไปไม่กล้าไปขวางทาง ได้แต่มองไปที่จางลั่วเฉินและหลิงเฟยวี่จากไปเงียบๆใช่ว่าพวกเขาจะเป็นพวกขี้ขลาดกลัวเรื่องราวแต่ว่าเพราะความต่างระหว่างพวกเขากับหลิงเฟยวี่มากเกินไป อย่างน้อยก็ต้องเป็นบุคคลระดับราชาสวรรค์ถึงจะมีคุณสมบัติพูดกับหลิงเฟยวี่ได้ ทั้งฝ่ายการทหารจะมีราชาสวรรค์สักกี่คนกัน แม้ว่าว่านเจ้าอี้เองก็มีบรรดาศักดิ์เป็นราชาสวรรค์แต่ว่ากลับเป็นราชาสวรรค์ที่มีอายุน้อยที่สุดความสามารถอ่อนแอที่สุดคนหนึ่ง ยังห่างกับหลิงเฟยวี่อยู่อีกระยะหนึ่งอย่างไรก็กดนางเอาไว้ไม่ได้ เจี้ยนคงจีถอยออกไปจากเวทีใบหน้าขาวซีดท่าทีตกต่ำมากแล้วส่งป้ายเหล็กทองคืนให้ว่านเจ้าอี้ ขานั่งชันเข่าข้างหนึ่งที่พื้นแล้วกล่าวว่า ขาน้อยไม่สามารถทำภารกิจได้สำเร็จได้ขอราชาสวรรค์ลงโทษด้วย ว่านเจ้าอี้เอาป้ายเหล็กทองมาถือไว้ในมือแล้วเล่นเบาๆพลางกล่าวว่า เรื่องนี้ไม่โทษเจ้าลุกขึ้นก่อน ในใจของเจี้ยนคงจื่อผ่อนลงมาและค่อยๆลุกขึ้นพลางถามว่า ราชาสวรรค์หรือว่าจะปล่อยจางลั่วเฉินไปอย่างนี้ หลิงเฟยวี่ปกป้องจางลั่วเฉินอย่างเห็นได้ชัดขอแค่นางยังอยู่ในเผ่าผู้พิทักษ์โบราณเอาใส่ความสามารถของพวกเราอย่างไรก็ไม่มีทางพาจางลั่วเฉินไปได้แน่ เรื่องนี้ปล่อยไว้ก่อนตอนนี้ ศัตรูใหญ่ของพวกเราคือเผ่าโลหิตอมตะ แววตาของว่านเจ้าอี้มองจ้องไปที่เซียนหนังสือสาวมากความสามารถแล้วกล่าวว่า เผ่าโลหิตอมตะได้สร้างแผนการในเผ่าผู้พิทักษ์มานานหลายปีแล้ว เพื่อช่วยเหลือหมิงหวังออกมา จะต้องมีสายแฝงอยู่จำนวนไม่น้อยแน่หากว่าไม่สามารถหาสายที่แฝงอยู่ออกมาได้จะต้องไม่เป็นผลดีกับพวกเราตอนสู้กับเผ่าโลหิตอมตะแน่ เซียนหนังสือรู้เรื่องราวในแผ่นดินท่านรู้ไหมว่าจะหาฐานะที่แท้จริงของเผ่าโลหิตอมตะอย่างไร เซียนหนังสือสาวราวกับดอกไม้สีขาวดอกหนึ่งนางนั่งนิ่งๆอยู่ตรงนั้นและแสดงท่าทีครุ่นคิดออกมา ไม่นานก็กล่าวว่า ได้ยินว่าเมื่อ800 ปีก่อนจักรพรรดิหมิงของประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงได้นำตระกูลเซียนใหญ่มากมายและพรรคใหญ่ไปสู้กับเผ่าโลหิตอมตะอย่างยาวนาน และสามารถเอาชนะเผ่าโลหิตอมตะได้ ทั้งยังผนึกพวกเขาเอาไว้ที่เกาะหมานจี หลังจากนั้นจักรพรรดิหมิงเคยได้มีคำสั่งให้ตระกูลซ่างกวนที่รับตำแหน่งเป็นไท่จื่อไท่เป่ากับเหล่าเซียนที่ร่วมในสงครามร่วมมือกันจัดทำหนังสือที่บรรยายเกี่ยวกับเผ่าโลหิตอมตะเล่มหนึ่ง เรียกว่าคัมภีร์ลับเผ่าโลหิต เมื่อกลับไปที่เมืองศูนย์กลางแล้วเปิ้นเซิ่งได้ไปหาที่หอคัมภีร์ใหญ่ของสายหรูทว่ากลับหาคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตไม่เจอ กลับไปหาเจอหนังสือที่เกี่ยวกับมันอยู่บ้างสามารถพิสูจน์ได้ว่าตอนนั้นจักรพรรดิหมิงมีคำสั่งลงมาให้จัดทำคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตขึ้นมา เห็นอย่างนี้ก็รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แม้จะกล่าวว่าที่พักเหลียงอี้ในตอนนั้นเคยมีวิธีที่จางลั่วเฉินแสดงต่อทุกคนถึงการจำแนกเผ่าโลหิตอมตะต่อหน้าผู้ใช้กระบี่ทุกคน แต่ว่านั่นเพียงแค่วิธีใช้จำแนกเผ่าโลหิตอมตะธรรมดาเท่านั้น เหล่าสายเลือดพิเศษบางอย่างและผ่านการฝึกฝนมาเผ่าโลหิตอมตะที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงมานี้ต่อให้เป็นเซียนก็ยังไม่สามารถจำแนกพวกเขาได้ และนี่ก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตถึงได้สำคัญ ว่านเจ้าอี้พยักหน้าแล้วกล่าวว่า เปิ้นหวังเองก็ได้ยินเกี่ยวกับข่าวของคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตมาได้ยินว่าไม่เพียงแค่ราชสำนักเท่านั้นที่ตามหาเผ่าโลหิตอมตะเองก็ส่งคนจำนวนมากออกตามหาด้วย ดวงตาของเจ้งคงจือกรอกไปมาแล้วกล่าวว่า เริ่มแรกผู้ที่กล่าวถึงคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตคืออัจฉริยะด้านกระบี่ของพรรคเหลียงอี้หลินเย่ได้ยินว่าสายข่าวของพวกเราฝ่ายการทหารเองยังกล่าวว่า หลินเย่คนนั้นอาจจะเป็นจางลั่วเฉิน น่าเสียดายที่จางลั่วเฉิน กลับอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเผ่าโลหิตอมตะอยากจะได้ข่าวคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตอมตะออกมาจากปากเขาแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เซียนหนังสือสามารถความสามารถกล่าวว่า ขาดข่าวใหญ่ที่ส่งมาจากเขตตะวันออกในดินแดนวิญญาณจางลั่วเฉินได้ฆ่าครึ่งเซียนเผ่าโลหิตอมตะไปมากมายในนั้นยังรวมไปถึงเชื้อพระวงศ์คนหนึ่งด้วยดังนั้นความเป็นไปได้ที่จางลั่วเฉินจะร่วมมือกับเผ่าโลหิตอมตะนั้นน่าจะน้อยมาก ว่านเจ้าอี้หลีตาลงแล้วกล่าวว่า หากจางลั่วเฉินไม่ได้เข้ากับเผ่าโลหิตอมตะถ้าอย่างนั้นผู้กุมกระบี่คนเซี่ยงเจิ้งเฟิงก็น่าสงสัยมาก บางทีพวกเราอาจจะสามารถหาสายที่แฝงตัวเข้ามาของเผ่าโลหิตอมตะได้ก็ได้ ฝ่ายการทหารกับเผ่าผู้พิทักษ์มีความสัมพันธ์กันมากมายและไม่ได้มีอ๋องเขตคนเดียวที่มานั่งเป็นหลักให้กับเผ่าผู้พิทักษ์ดังนั้น2 วันก่อนสาเหตุที่จางลั่วเฉินกับเซี่ยงเจิ้งเฟิงปะทะกันว่านเจ้าอี้จึงรู้ดีมาก จางลั่วเฉินกับเซี่ยงเจิ้งเฟิงจะต้องมีคนหนึ่งที่เข้ากับเผ่าโลหิตอมตะหลิงเฟยวี่พาจางลั่วเฉินกลับไปยังที่พักและโยนเขาลงไปที่พื้นมือเรียวราวกับหยกขาวราวกับหิมะของนางก็โยนกล่องเล็กที่ประณีตมากมากล่องหนึ่ง ยาคู่มูเม็ดนี้เจ้ากินลงไปเสีย นางกล่าวด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ จางลั่วเฉินถือกองหยกไว้ในมือเขาโทษต่อการบาดเจ็บและประสานมือให้กับหลิงเฟยวี่พลางกล่าวว่า ขอบคุณเซียนกระบี่มากที่ลงมือช่วยเหลือหากว่าไม่ใช่เซียนกระบี่ คำพูดของเขายังไม่ทันจบก็ถูกหลิงเฟยวี่ตัดแล้วกล่าวว่า เจ้าไม่ต้องขอบคุณเปิ้นเซิ่งยาคู่มู่2 เม็ดเม็ดหนึ่งโลหิตเทพต่อ1หยดช่วยชีวิตเจ้าโลหิตเทพ100หยดรวมกันแล้วเป็นจำนวนทั้งหมด102หยด เจ้าเลือกที่จะให้ข้าเองก็ได้หรือเลือกที่จะให้เปิ้นเซิ่งไปเอาเองก็ได้ จางลั่วเฉินยกยิ้มมุมปาก เซียนกระบี่เฟยวี่คนนี้มีความคิดอื่นอยู่จริงๆ แต่ว่าราคาที่นางกล่าวมาก็นับว่าไม่เกินไป ที่แท้ชีวิตของข้ามีค่าเท่าโลหิตเทพ100หยด นับว่าเซียนกระบี่เห็นคุณค่าของผู้น้อยแล้ว จางลั่วเฉินกล่าว โลหิตเทพ100หยดสามารถที่จะซื้อชีวิตของครึ่งเซียนขั้นที่9คนหนึ่งได้แล้วในใจของหลิงเฟยวี่ราคาชีวิตของจางลั่วเฉินกลับเป็นโลหิตเทพ100หยดแน่นอนว่าแพงมาก จางลั่วเฉินไม่ได้แสดงท่าทีไม่พอใจอะไรเขาเอาโลหิตเทพ102หยดออกมาจากในแหวนมิติและส่งให้กับหลิงเฟยวี่ ต่อให้ไม่พอใจแต่ว่าจะทำอย่างไรล่ะจากการฝึกฝนของเขาในตอนนี้ไปต่อราคากับหลิงเฟยวี่ก็ดูไม่น่าเป็นไปได้นัก สู้ใจกว้างหน่อยจะดูดีกว่า เอาว่าพี่เฉินสายเปก็มาว่า หลิงเฟยวี่รับโลหิตเทพมาถือไว้ในมือกลางอากาศ ทันใดนั้นเองปราณเซียนมหาศาลสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้นกลายเป็นเมฆสีม่วงครอบคลุมไปทั้งที่พัก โลหิตเทพ102หยดราวกับดวงดาราสีแดงเลือดหมุนวนไปรอบร่างเซียนของนาง ขณะเดียวกันชุดสายฟ้าเตี้ยนหมู่ก็ไหลลงมาจากร่างของหลิงเฟยวี่แล้วลอยไปท่ามกลางหมอกเซียนสีม่วงนั้น เมื่อไม่มีชุดสายฟ้าเตี้ยนหมู่บดบังร่างกายแล้ว บนร่างของหลิงเฟยวี่ก็เหลือเพียงผ้าผืนบางสีขาวชิ้นหนึ่งแนบไปกับตัวเท่านั้น ทำให้ร่างขาวราวกับเซียนดูคล้ายมีคล้ายไม่มี ร่างบอบบางกระดูกไหปลาร้าที่ยั่วยวนและหน้าอกที่อวบอิ่มนั้นนูนออกมาทำให้เอวที่คอดกิ่วและสะโพกที่ผายออกมาดูเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งที่งดงามมากยิ่งขึ้น มองลงไปเห็นเลี้ยวขางามคู่หนึ่งต้นขานวลน่องเรียวเล็กทำให้ยิ่งน่าดึงดูดมาก จางลั่วเฉินมองนางเพียงแวบเดียวก็รู้สึกได้ว่าไอหยางในร่างพุ่งขึ้นมาจากท้องน้อยอย่างรุนแรงและกลายเป็นพลังเพลิงกลุ่มหนึ่ง จินตนาการได้เลยว่าเซียนหญิงพรรคมารคนนี้ตอนที่ยังอายุน้อยจะต้องเป็นที่ดึงดูดไปทั้งแผ่นดินแน่ไม่มีทางเป็นเพียงเซียนกระบี่ที่เย็นชาคนหนึ่งแน่ ในยุคของนางนั้นชายอายุรุ่นเดียวกันคนใดที่เห็นนางเข้าเกรงว่าคงรู้สึกดูถูกตนเองมากและไม่สามารถเงยหน้าชื่นชมความงามของนางได้ ช่างเป็นมารหญิงที่ทำให้กระทั่งพระยังต้องหวั่นไหวจริงๆในตอนนี้ภายใต้การควบคุมของหลิงเฟยวี่โลหิตเทพหยดหนึ่งลอยไปยังชุดสายฟ้าเตี้ยนหมู่กลางอากาศ ชุดสายฟ้าเตี้ยนหมู่ดูดซึมโลหิตเทพเข้าไป ผิวของชุดสายฟ้าเตี้ยนหมู่มีอักขระมากมายปรากฏออกมายังซับซ้อนยิ่งกว่าอักขระชั้นสูงเสียอีกจากนั้นชุดก็ดูดเอาโลหิตเทพเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆอักขระที่ปรากฏขึ้นมาก็ยิ่งหนาแน่นขึ้นจางลั่วเฉินที่อยู่อีกด้านเขาพยายามละสายตากลับมาจากการจ้องชุดสายฟ้าเตี้ยนหมู่นั้นและลอบคิดว่าที่แท้นางก็ต้องใช้โลหิตเทพจำนวนมากเพื่อทำให้ชุดสายฟ้าเตี้ยนหมู่พัฒนาไป ชุดสายฟ้าเตี้ยนหมู่หากว่าได้ดื่มโลหิตเทพเข้าไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งร้ายกาจมากขึ้นเท่านั้น พลังของชุดสายฟ้าเตี้ยนหมู่เกรงว่าคงแข็งแกร่งยิ่งกว่ากระบี่จ้างเทียนเสียอีก ไม่นาน ชุดสายฟ้าเตี้ยนหมู่ก็ดูดโลหิตเทพทั้ง102หยดเข้าไปจนหมดจากนั้นก็กลับไปที่ร่างของหลิงเฟยวี่ปกปิดร่างที่งดงามน่าเย้ายวนนั่นเอาไว้หลิงเฟยวี่หมุนตัวมองไปที่จางลั่วเฉินแล้วกล่าวว่า ตอนนี้เจ้าก็น่าจะรู้แล้วว่าเปิ้นเซิ่งซื้อโลหิตเทพจากเจ้าเพราะอะไร เป็นยังไงล่ะเจ้าคิดดีหรือยังว่าอยากจะได้อะไรน่ะ จางลั่วเฉินจ้องไปยังดวงตาคู่สวยของนางเขามองเห็นขนตางามงอนของนางได้อย่างชัดเจนเขาพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ข้าคิดได้แล้ว และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม เจ๊เฟยวี่ครับผมขอถามเจ๊หน่อยนะครับ เจ๊ไม่สนโลกหรือแค่อ่อยครับ ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ